สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง TotoZTJK อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Little Alchemy สอง เช่นเคย ไม่ใช่ Royal นะ พูดผิดหลายคลิปละ เพราะงั้นวันนี้ก็จะมาเล่นต่อจากที่บอกไว้คลิปที่แล้วว่าจะมาต่อต่อวันนี้ เพราะครั้งที่แล้วแบตผมใกล้จะหมดแล้ว โอเคมาเริ่มกันเลย ครั้งที่แล้วเดี๋ยวเสียง เกือบลืม เออ โอเค นี่อะไร big ขนาดใหญ่เหรอ รวมอะไรได้อะ นก กลายอ๋อ นี่ไงกลายเป็นเอ่อนกกระจอกเทศ ใช่ไหมกลายเป็นไข่โอเค ขนาด big นี่ก็ช่วยอย่างอื่นได้ Angel ไอเชมิดแอร์ อืมฮะ อะไร ไม่มีอะไร ถ้าเราเอาเอ่อ อะไรอะ Animal กับเมืองมืดใช่ไหม งั้นถ้าเรา อาจจะมีเป็นค้างคาวได้ก็ได้ อ๋อกลายเป็น lion เออ มันรวมได้หลายอย่าง งั้นเอาสัตว์รวมกับสัตว์อีกเหรอ มันก็น่าจะได้อีกนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวรวมแบคทีเรีย beaver bird เนี่ย cat รวมเป็น lion ได้ แล้วก็เออ ความหนาวจะทำน้ำแข็งได้หรือยัง อืม นี่ไง กลายเป็นอะไรอะ อ๋อ ฟาร์ม กลายเป็นฟาร์ม โอเค ถ้าเอาไข่ไปรวมมันต้องกลายเป็นไก่ มันไม่กลายเป็นไก่ งงไหมกัน ไม่รู้ แต่ตอนนี้เอาอย่าง สัตว์มารวมกันก่อนดีกว่า human รวมสัตว์ไม่ได้ โอเค อืม lion รวมอีกรอบนี้รวมอีกรอบ love ไม่ได้ เรามี machine เหมือน knight กลายเป็นแมว โอเค pig กลายเป็นอะไรอ่ะ อู้หมูป่า โอเค อืม เรารวมได้เพิ่มขึ้น robot อะ ไม่ได้ scorpion ไม่ได้ อาการป่วยไม่ได้ snake รวมไม่ได้ อืม อุปกรณ์เฮ้ย ได้เฉย กลายเป็นเนื้อเฉย ได้มนุษย์ด้วยเนื้อมาทำอะไรอ่ะ เต่า water กลายเป็นปลา เออ วูฟโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำน้ำแข็งดู ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เรามีโคความหนาแล้วก็เดิน อะไร อืม น้ำ water พี่แบงค์กาโม่ลงคลิปเมื่อกี้ตกใจหมดเอาน้ำมาก่อน แล้วก็ เอ่อ อยู่ไหนนะ ความเย็น ความหนาว หาก่อน ยิงได้เยอะตอนนี้ จริงๆมัน search ได้นี่หว่า แต่ไม่ต้อง search แล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้ว หรือว่าที่ไม่เห็นว่าตาถ่วงนี่ไง นี่ไง ได้น้ำแข็งแล้ว น้ำแข็งรวมน้ำแข็งอะ อยากละทองทำหิมะ นี่ไง แอนตาร์กติกา โอ้พื้นที่น้ำแข็งแล้วเหรอ เอารวมกับอะไรอะ อยากได้หิมะ ตอนนี้น่าจะทำได้นะ โคศพเดส เอ่อ นี่ นี่ ผงอะไรเงี้ย รวมกับฝน เอซิซิตี้ เฮ้ย อะไรอะ ตู้เย็น ของสูง เอาโคมาเยอะๆเลย เราสนใจมาก นี่ เอโพชั่น ไฟ ฟิต กบ นี่ กระจก แว่น แว่นอะไรอะ อ๋อ แว่นสกีไว้แบบ เอ่อ กันหิมะ เออ แว่นสำหรับการเล่นสกี เออ เนี่ย ปลดล็อกสิ่งใหม่ๆได้แล้ว ฮีท แฮกเกอร์ ไม่ แฮกเกอร์ไม่เกี่ยวดิ บ้าน อะไรอะ igloo บ้านน้ำแข็งของสูง อะไรที่ทำเป็นพวก snowman หรืออะไรได้ปะ human นี่ไง อ๋อ ความหนาว แล้วก็สูงอีกเช่นเคย ทำไมเราไม่ต้องสูงด้วย ไม่เข้าใจชีวิต lightning วิสาหัวใจ machine กลายเป็นไรอะ อ๋อ ตู้เย็น หืม เนื้อ ดาว เออ ดาวเนี่ยที่มันนี่เนี่ย ที่น้ำแข็ง เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ กระแสน้ำใต้น้ำ อุ้ยปลดล็อกอาร์กติก น้ำแข็งงอ สุดยอด เนี่ย เนี่ย หมูอะ หมูแช่แข็งเนี่ย โคลน mountain rain อะหิมะตก นั่นไงได้ snow แล้ว เออ กลายเป็น blizzard เนี่ยแหละ ก็ได้นี่ robot อะ rocket ลูน ตู้เซฟ sand scorpion sickness ป่วยแบบเป็นไข้ไม่มี เออ skier แล้วก็ใส่แว่นสกี smoke snow ควันกลายเป็นหมอกเหรอ ก็กลายเป็นทำ snow ได้เหมือนกัน โหทำได้อย่างหินนะ storm อืม น่าจะทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับน้ำแข็งหรอกมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละ ตอนนี้เราลองทำอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ทำเป็น machine ได้ เราลองทำเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรดูดิมันจะเป็นยังไง พวกเครื่องเทคโนโลยีอะ ผมวันนี้มีเวลาไม่นานนะ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็น่าจะต้องตัดคลิป นะ ถ้ามันตัดคลิปไปดื้อๆก็ เฮ้ย รวมได้ด้วยกันเป็นไรอะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่านาฬิกามันคืออะไร เฮ้ย อ๋อไงเป็นชีวิต โอ้ย ตกใจหมด เฮ้ย รู้ว่ามันนี้ อ๋อไงเป็น โอ้ย จะตกใจข้างหน้า อืม เนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ล้อทำไมแต่ละอย่าง หลังๆนี่เริ่มรวมได้ของกากๆแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งได้ของกากเดียวของโหดมาก่อนดิ ได้เลยได้อันนี้ อ๋อใช้เหล็กรวมก็ได้แล้วเหรอ นี่ไม่ได้ทำ งั้นเดี๋ยวเรามาหินดีกว่า ตัดให้ คัด โอเค มาละ ได้อะไรรอบนี้ อะไรอะ pro play อะไรเนี่ยไม่รู้ ทูรวมกับอะไรเหรอ น่าสนใจ ใช้ทูเหรอ อุปกรณ์ในนี่ประแจ หาก่อน ไม่ใช่ อืม อยู่ไหนนะ จริงๆเราพิมพ์ได้เลยอ่ะมาลองพิมพ์ดีกว่า พิมพ์นะฮึบเปลี่ยนแป้น ทู นี่ไง นี่ไง ออก โอเคนี่ แล้วก็ copy เอา เออ สะดวกขึ้นเยอะ โอเคเอามาเยอะๆ เอามารวมกับอะไร น้ำ อู้อะไร อ๋อล้อ อะไรที่รวมแล้วได้ เอ่อ ไอ้นั่น รถ นี่ได้บ้าน อ๋อ ทูมันรวมได้หลายอย่างเลยอะ วิลเลจ โอเคโน ไอ้รถนั้นเหรอ ให้เดาเหรอ ไม้ไม่ยังไม่มีไม้ดิ มันเป็นรถขนอะไรสักอย่าง ต้องรวมกับรถเหรอ อ้าว ได้ toolbox เฉย ทำมั่วๆได้ toolbox เฉยได้ยังไง จะเอาไปรวมอย่างอื่น รวมกับตู้เซฟได้อย่างอื่นเฉย rocket robot เวน เฮ้ย ได้อะไรอะ umbrella อู้ ได้ umbrella เฉย โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราไว้หาคำตอบในคลิปหน้า เจอกันครับผม บุยบุย